بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وسلم تسليما كثيرا أما بعد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้องมุสลิมทั่วโลกที่เป็นคนไทยและก็ที่เป็นคนต่างชาติที่เคารพที่ติดตามการชี้แจงของห้องสมุดอะห์ลุลหะดีษวัลอาซาร์บิมะดีนะห์เชียงใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ทำการชี้แจงเกี่ยวกับหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้องและการบิดเบือนของกลุ่มอัลฮิซบียะห์กลุ่มใต้ดินกลุ่มลับที่เป็นขบวนการที่แฝงตัวและแอบอ้างตัวอยู่ในทุกพื้นที่แผ่นดินของโลกนี้ในปัจจุบันท่านพี่น้องหัวข้อที่ตัวของกับผมเองจะชี้แจงหรือที่เราจะคุยกันในคืนนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องฮัลอิคตะลฟัสศอฮาบะตุฟิลอะกีดะห์มวลบรรดาสาวกของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถกเถียงขัดแย้งโต้เถียงกันในเรื่องของหลักยึดมั่น ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสอน พวกเขาตลอดชีวิตของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ นี่เป็นหัวข้อที่เราจะคุยกัน และจะชี้แจงข้อเท็จจริง ในค่ำคืนนี้ ท่านพี่น้อง มินอากีดะอะห์ลิสซุนนะวัลญะมาอะห์ อันนะฮุมยะเรานะร็อบบะฮุมเยามัลกิยามะห์บิอับซอริฮิม จากอะกีดะห์ ของปวงอะห์ลุสซุนนะวัลญะมาอะห์นั้น พวกเขาทุกคน จะได้มองเห็นเอกองค์อภิบาล อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงเกรียงไกรสูงส่ง ยิ่ง ด้วยกับสายตา ที่อยู่ที่ศีรษะของพวกเขา เปล่าๆครับด้วยกับสายตาเปล่า ในวันกิยามะห์ นี่คืออะกีดะห์พื้นฐานเดิมๆของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ วัดดะลีลุซาลิก วัดดะลีลุ ฟีซาลิก ดะลีล หรือ หลักฐานที่เป็นมาตรฐานของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ที่มวลบรรดาซอฮาบะห์ และมวลบรรดาตาบิอีนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับรองพวกเขาในสามร้อยปีแรกของการฮิจเราะห์ ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันดับแรกดะลีลแรกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากาอูลุฮูตะอาลา วุจูฮุเยามะอิซินนาดิเราะห์อิลาร็อบบิฮานาดิเราะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในโองการของพระองค์ว่า วุจูฮุเยามะอิซินนาดิเราะห์ ใบหน้าหลายๆใบหน้าในวันนั้น จะเกิดความอิ่มเอิบ จะเกิดความ ผาสุก นะใบหน้าแต่แต่ละใบหน้าในวันนั้นนะ จะเกิดความอิ่มเอิบเกิดความผาสุกเกิดความปิปลื้มปิติ เพราะอะไรล่ะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ก็เพราะว่าอิลาร็อบบิฮา นาดิเราะห์ เพราะว่าเขาได้มองเห็นมองเห็นด้วยกับสายตาของพวกเขา มองเห็นองค์อภิบาล อิลา ร็อบบิฮานาดิเราะห์มองไปยังองค์อภิบาลของพวกเขา อีกโองการหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่า ลิลลซีนะอัฮซะนุลฮุสนาวะซิยาดะห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในกามาจาฟิศซอฮีฮ์ อัลฮุสนา ไออัลญันนะห์ วะซิยาดะห์ไอรุยะตุลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ กล่าวไว้ในหะดีษที่ซอฮีฮ์ที่เป็นมะรูฟณที่บรรดามวลนักวิชาการทั้งในอดีตและปัจจุบันท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลิลลดีนะอัฮซะนุลฮุสนาสำหรับบรรดาผู้ที่พวกเขาประกอบคุณงามความดีนั้นเขาจะได้สวงสวรรค์ ฮุสนาเนี่ยมันแปลว่าสวงสวรรค์ วะซิยาดะ และเพิ่มไปกว่าสวงสวรรค์แสดงว่ามันมีสิ่งที่เขาเรียกว่าสุดๆและสิ่งสุดยอดยิ่งกว่าสวงสวรรค์ก็คือ วะซิยาดะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขยายความให้ฟังในขณะนั้นเลยว่า วะซิยาดะไอ รุยะตุลลอฮ์ก็คือสิ่งที่มันเหนือกว่าแสงสว่างที่เราจะได้รับนั้นก็คือการมองเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้อง ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานหะดีษ จากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอฎิยัลลอฮุรอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าว กล่าวรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวยารอซูลุลลอฮ์ฮัลนารอร็อบบะนายอมัลกิยามะติ กล่าว فهل تضارون في رؤية الشمس في الظهيرة ليست فيه السحابة قالوا لا قال فهل تضارون في رؤية القمر ليلة البدر ليس فيه السحابة قالوا لا قالوا فوالذي قال فوالذي نفسي بيده لا تضارون في رؤية ربكم إلا كما تضارون في رؤية أحدهما ท่านพี่น้องหะดีษนี้เดิมแล้วเนี่ยเป็นสำนวนของอิหม่าม มุสลิมนะซึ่งเป็นรายงาน ของอิหม่ามมุสลิมที่บันทึกไว้ในซอฮีฮ์ของท่าน ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้กล่าวว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกถามได้ได้ถามได้ได้กล่าวว่า บรรดาซอฮาบะห์ได้ถามท่านรอซูลโอ้ท่านรอซูล ฮัลนารอร็อบบะนายอมัลกิยามะห์ในวันกิยามะฮ์เนี่ย เราจะเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไหม ในวันสิ้นโลกในวันกิยามะฮ์เนี่ยเราจะเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า ก็ล่ะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบบรรดาซอฮาบะห์ว่า พวกท่านทั้งหลายนะ เมื่อพวกท่านทั้งหลายมองไปยังดวงอาทิตย์ ในตอนกลางวันที่ดวงอาทิตย์แสงเปล่งแสงอย่างอย่างอย่างร้อนจ้าอยู่ตรงกลางศีรษะของเราเนี่ย พวกท่านทั้งหลายเนี่ยโดยในขณะนั้นน่ะ มันไม่มีอะไรมาปิดกั้นดวงอาทิตย์เลยพวกท่านเห็นดวงอาทิตย์ชัดเจนไหม บรรดาซอฮาบะห์บอกว่าอ่าจะจะมีอะไรจะมีอะไรมาปกป้องปกปกกั้นปิดปิดกั้นดวงอาทิตย์ไหมบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าก็รู้แล้วยารอซูลุลลอฮ์ไม่มีอะไรมาปกป้องดวงอาทิตย์เด็ดขาดเราเห็นดังชัดเจนเลย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกไปว่าแล้วดวงจันทร์ล่ะ ถ้าในคืนพระจันทร์วันเพ็ญเนี่ย ไลลาตุลกอมรอภาษาอาหรับเรียกด้วยสองคำหรือไลลาตุลบัดร ในพักในคืนที่พระจันทร์อะไรในคืนดวงจันทร์ไอ้วันเพ็ญเนี่ย ไม่มีเมฆหมอกมาบังเลยเนี่ยพวกท่านเห็นดวงจันทร์ชัดเจนไหม อ่าไม่จะมันจะมันมันมันจะมีอะไรมาปกปิดดวงจันทร์ไหมบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่า อ่าไม่มีก็รู้ละ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่า ฟะวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิด้วยนามขององค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ ชีวิตของฉันอยู่ในอุ้งพระหัตถ์ของพระองค์ การที่พวกท่านมองเห็นดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่มันไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาปกปั้นไอ้ปกป้องหรือปิดกั้นการเห็นของมันทั้งสองน่ะแน่นอนการเห็นของพวกท่านในวันกิยามะฮ์เห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็จะชัดเจนดังนั้นแหละ หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมวะฟิศอฮีฮัยนี นะวะฟิศอฮีฮัยนี อันอบีอันอบีซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ในซอฮีฮัยน์ เช่นเดียวกันนะครับเป็นหะดีษของท่านอบีซะอีดอัลคุดรีก็เป็นสำนวนอันเดียวกันนี้ นะครับทั้งอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมได้ร่วมบันทึกหะดีษดังกล่าว ท่านพี่น้องในหะดีษดังกล่าว ตามภาษาของนักเขาเรียกนักภาษาของอะห์ลุลบาลากะฮ์ ในเขาเรียกว่านัก เขาเรียกว่านักวาทศิลป์ทั้งหลาย บาลากะฮ์เนี่ยมันแปลว่าวาทศิลป์อิลมุลบาลากะฮ์แปลว่าวิชาวาทศิลป์เป็นการวิชาที่ว่าด้วยวาทศิลป์วาทศาสตร์การพูดการตอบโต้การอะไรใช้เว้ยเขาเรียกว่าเป็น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 ศาสตร์หนึ่งของวิชาวาทศิลป์ ในวิชานี้เนี่ย มันมีบทที่ว่าด้วยการตัชบี อัตตัชบี ตรงนี้เนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังชี้ให้กับพวกเราที่เป็นอุมมะห์ของท่าน ที่เป็นประชาชาติของนบีมุฮัมมัดว่านบีกำลังเปรียบเทียบตัชบีรุยะบิรุยะ ลา ไลซะบิตัชบีอัลมารอีบิลมารอี นะครับตรงนี้รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังเปรียบเทียบอะไร การอะไรครับท่านพี่น้องการการเห็นด้วยกับการเห็น ก็คือรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปรียบเทียบการเห็นดวงจันทร์ การเห็นดวงอาทิตย์ของพวกเรา เหมือนกับการเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์ เขาเรียกว่าตัชบีรุยะบิรุยะการเปรียบการเห็นด้วยกับการเห็น ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบสิ่งที่ถูกเห็นด้วยกับสิ่งที่ถูกเห็น เพราะอะไรคนเราจะอ้างได้ว่าถ้าหากว่าอย่างนี้เราไปเปรียบเทียบการสิ่งที่ถูกเห็นเนี่ยกับสิ่งที่ถูกเห็นก็แสดงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับมนุษย์มัคลุกและปุถุชนสามัญชนทั่วๆไปอัลลอฮ์มีค่าอะไรเราสามารถเห็นพระองค์ได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งใหญ่เราจะเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไงเรามองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยังไง อัลลอฮ์ก็เป็นสิ่งที่ถูกมองสิ คนมันจะอ้างได้อย่างนี้และเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ดูว่าคนที่อ้างพวกเนี่ยเป็นพวกอ่าอ่าโรคจิตเป็นพวกเป็นพวกเขาเรียกว่าอวดเสือกอวดรู้ ภาษามากจนเกินไปจนเขาเรียกว่าตกกระป๋องตกรถตกลาไป นะมันมีกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าพวกหัวใส พวกอ่าพวกอ่าซับสตออีนะครับภาษาอาหรับเรียกว่าซับสตออีที่ตอนที่ผมได้เรียนไปหลายต้นหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าซับซับสตอแหล นะภาษาซับสตออีมันแปลพวกพวกอ่าพวกอิลมุลกะลามพวกอ่าพวกอ่า วิภาสวิทยา อ่าพวกวิพากษ์วิทยานักวิพากษ์วิจารณ์ อะไรก็ตามที่ผ่านหูผ่านตาต้องวิจารณ์ก่อน ต้องวิพากษ์วิจารณ์ก่อน ภาษาเรียกว่าพวกซับสตออี นะแต่เราเรียกพวกซับสตอแหล มีบ้านเราเยอะเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟัง ฉะนั้นแล้วการเปรียบเทียบการตัชบีตรงนี้ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบการเห็นสิ่งถูกมองอันหนึ่งกับสิ่งที่ถูกมองอันหนึ่ง พอเราจะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งถูกมองได้ แต่ตรงนี้เราซุลสลามเปรียบเทียบอะไรรู้อยากไม่รู้อยากการเปรียบเทียบการเห็นกับการเห็นคือการเห็นอะไรเห็นดวงจันทร์เห็นดวงอาทิตย์กับการเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ามันชัดเจนแค่ไหนตอนที่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มันไม่มีเมฆมีหมอกมาบัง เข้าใจไหมฉะนั้นแล้วตรงนี้จะไม่มีใครสามารถที่จะอ้างได้หมายความว่าท่านนบีไม่ได้ไปเปรียบหรือนำเอาอัลลอฮ์ไปเทียบกับมนุษย์ว่าเป็นสิ่งที่ถูกเห็นถูกมองจะเป็นเข้าใจเป็นการเข้าใจจากมนุษย์ว่ามองไปยังอัลลอฮ์มองไปยังต้อง หมายถึงว่าเป็นการกำหนดสถานที่ให้กับเราอ้าวมันพวกพวกเขาจะอ้างว่าไงพวกซับสตอแหลทั้งหลายเขาบอกว่าไงเขาบอกว่า ถ้าหากว่าเราไปบอกว่าเราเห็นอัลลอฮ์วันกิยามะฮ์นะแสดงว่าตาของเราเนี่ยกำหนดที่อยู่ให้กับอัลลอฮ์ ใช่ มาละมันสมองเริ่มมาละมันสมองจากอริสโตเติลเริ่มมาละนะเราไอ้นี่พูดยังไงเนี่ยแสดงว่าคุณมองพระองค์เนี่ยพระองค์ต้องมีพื้นที่จำกัดสิเพราะสายตาเราจำกัดพื้นที่ จำกัดขอบเขตสายตาไอ้ไอ้ไอ้เบ้าเบ้าสายตาเราสองข้างเนี่ยเวลามองเราไม่สามารถที่มองไปถึงร้อยกิโลพันกิโลได้มันกำหนดให้มองฉะนั้นแล้วถ้าเรากำหนดมองเห็นอัลลอฮ์ด้วยกับสายตาตามที่อะห์ลุสซุนนะห์เชื่อ นะก็แสดงว่าเป็นการกำหนดการมองให้กับอัลลอฮ์และเป็นการยังรู้ถึงอัลลอฮ์เขาเรียกว่าอัลอิดรอกวัลอีฮาตะห์ นะ พวกซับสตอแหลนำโดยพวกคอวาริช พวกคอวาริชเนี่ยจะอ้างกันแบบนี้ถ้าหากว่าเรามองเห็นอัลลอฮ์วันกิยามะฮ์ถ้าจะเอาตามอายะห์แล้วแล้วก็รับรองเรากำหนดการมองให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะห์ลุสซุนนะห์ก็ตอบว่าเดี๋ยวมานี่ก่อน เดี๋ยวจะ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 ทำให้สมองของพวกนั้นนะนะสมองสมองอ่าสมองมอปัญญาคอ นะสมองมอและกับปัญญาคอ นะของพวกท่านทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวจะชี้แจงกับพวกท่านถามว่า ถามว่า สายตาของพวกนั้นลองลองมองไปที่บนท้องฟ้าสิ เราใครบ้างที่เคยเห็น ขอบฟ้าใครเคยเห็นบ้าง ขอบสิ้นสุดของฟ้าใครเคยเห็นบ้าง ฟ้ามันไปจบสิ้นตรงไหน และสายตาเราของเราเนี่ย สายตาของเราเนี่ย ยังรู้ได้ไหมว่าขอบฟ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปจบไปที่ไหนยังยังรู้ไม่ได้แสดงว่าสายตาเรามีขอบเขตและท้องฟ้ามันยิ่งใหญ่ พวกนี้กำลังจะบอกว่าพระเจ้าของของของมุสลิมพระเจ้าของของอิสลามพระเจ้าของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระเจ้าของพวกเราทั้งหมดเนี่ยมันตัวเล็ก
มีแค่นั้น
มีแค่นั้น ตามที่สายตาพวกเรานี่เป็นสิ่งที่ปรัชญาจะเอา นี่คือพวกซับสตอแหลจะเอา ไอ้พวกสมองมอปัญญาคอ นะมันจะเอาตรงนี้ นะที่ที่จะเอาก็คือตรงนี้คือเหยียบย่ำดูถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮฺตัวเล็กนะท้องฟ้าเนี่ยมันใหญ่กว่าอัลลอฮฺ นะ ก็ เอาเปรียบเทียบยังไงอนุสนนะตอบโต้พวกเขาก็ตอบโต้ตอบตอบไม่ได้สายสายตาคุณลงไปมองฟ้าดิจบสิ้นตรงไหนจบสิ้นไม่ได้เอ้าแล้วสายตาคุณมองฟ้าจบสิ้นแสดงว่าท้องฟ้านี่ใหญ่กว่าสายตาคุณและแสดงว่าพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน้อยกว่าท้องฟ้าเหรอที่พวกท่านหมายถึงอะ ที่อยู่ในจะต้องอยู่ในกรอบตาอยู่ในแก้วตาอยู่ในดวงตาลูกดำๆทั้งสองข้างที่บนศีรษะของท่านเนี่ย ฉะนั้นแล้วการเห็นของมวลมุมินนั้นคือรุยะตุลฮะกีกีรุยะตุนมะรูฟะตุนฆอยรมัจฮูละ รุยะตุลลอฮ์ รุยะตุลฮะกีกี รุยะตุนซาบิตะตุนวะมะรูฟะตุนฆอยรมัจฮูละ คือเห็นอย่างจริงเห็นด้วยกับดวงตาของเรานี่แหละ นะเห็นอย่างไรแบบไหนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ตาเราต้านทานพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถที่จะทำได้หมด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้พลังสายตาของเราอัลลอฮฺสามารถที่จะสร้างอัลลอฮฺที่จะทำให้แก้วตาของเราเนี่ยต้านความอะไรความแข็งแกร่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความแรงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความ แสงสว่างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ออกมาจากรากของวงตัวของวงสิ่งหนึ่งสิ่งใดมันเป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราจะได้เห็นจริง โดยไม่ต้องถามว่าแบบไหนอย่างไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เห็นนะเห็นแบบไหนเห็นอย่างไรนะอ้าวเรามาฟังดูตัวบท และก็ไม่เห็นโดยฆอยรอิดรอกินวะลาอิฮาตะ ฆอยรอิดรอกิน วะลาอิฮาตะคือไม่ได้เห็นแบบจำกัดพื้นที่และไม่ได้เห็นแบบควบคุมตามที่พวกอะไรพวกสมองมอปัญญาคอและก็พวกซับสตอแหล่ทั้งหลายแอบอ้างกัน ฉะนั้นไม่ได้หมายความว่า หมายความว่าเรานั้นจะต้องเอาสายตาของมนุษย์ไปอย่างรู้ล้วงลึกการมองเจาะลึกของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เช่นเดียวกันไม่ได้หมายความอย่างนี้ นะ และก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เป็นการอิฮาตะครอบคลุมมองให้กับพระเจ้าแล้วนะ ฉะนั้นแล้วนะต่อไปนี้ เราจะมาดูหลักฐาน เราจะมาดูหลักฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้เหมือนกัน แต่พวกนี้ก็เอามาเป็นประเด็น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า ลาตุดริกุฮุลอับซอรวะฮุวะยุดริกุลอับซอร นะลาตุดริกุลอับซอรวะฮุวะยุดริกุลอับซอร อินนามานะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่า ไม่มีสายตาหนึ่งสายตาใดที่จะอะไร ยัง ไปถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วะฮุวะยุดริกุลอับซอรแต่พระองค์นั้นยังรู้ทุกถึงสายตาของมนุษย์ อันนี้หมายถึงอะไร หมายถึงอะไรหมายถึงว่าในโลกนี้เราไม่สามารถที่จะเห็นอัลลอฮ์ ใครเห็นอัลลอฮ์มั้ง ไม่มีใครสามารถที่จะเห็นอัลลอฮ์และล่วงล้ำลึกเจาะลึกไปถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าตรงนี้ในโลกนี้ฟิลอาร์ดีในโลกนี้ฟิลอาลัมในโลกนี้ ลาตุดริกุลอับซอรวะฮุวะยุดริกุลอับซอร ไม่มีสายตาหนึ่งสายตาใดที่จะยังล่วงรู้ถึงอะไร ถึงอะไร ไม่มีสายตาหนึ่งที่จะล่วงรู้ไปอย่างรู้ถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยวะฮุวะยุดริกุลอับซอรก็หมายถึงว่าอินนามาตะราฮูฟิลกิยามะอับซอรแต่ถ้าว่าสายตาของเรานั้นจะยังรู้ได้จะรู้ได้ ในวันกิยามะฮ์สายตานั้นจะยังรู้ถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์ ในสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเชื่อว่าเป็นเยามุลมาญีด ในวันแห่งความยิ่งใหญ่ และมีในบางริวายะห์ว่าในทุกๆวันศุกร์นั้นอัลลอฮฺยะตะญัลลาฟีกุลลิจุมอะห์ใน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 วันศุกร์นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปรากฏกายของพระองค์จะปรากฏอะไรจะปรากฏเรือนร่างของพระองค์นะนะให้เห็นให้พวกเราเห็นซาตของพระองค์เนี่ยให้เราเห็น นะ จะอย่างไรแบบไหนกายแบบใดอย่างไหน ลักษณะแบบไหนสีอะไรเป็นแบบไหนมันเป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่สามารถที่จะอะไรสามารถที่จะอย่างรู้ได้ตอนนี้แต่วันกิยามะฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับรองว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้พวกเราเห็นเพราะนบีเป็นคนบอกไว้ นะครับฉะนั้นแล้ว วะฟีหะดีษสุฮัยบ อันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวอิซาดะคละอะฮลุลญันนะติลญันนะกาลยะกูลุลลอฮ์ตะบารักวะตะอาลาตุรีดูนชัยอันอะซีดุกุมฟะยะกูลูน อะลัมตุบัยยัด วุจูฮะนาอะลัมตุดขิลนัลญันนะตะวะตุนจีนาวะตุนจีนามินันนาริกาลฟะยักชิฟุลฮิญาบ فما فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل أخرجه مسلم หะดีษนี้ ก็เป็นการยืนยันจากท่านสุเฮบ ซึ่งเป็นซอฮาบะห์คนโปรดท่านหนึ่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวได้กล่าวว่าอิดาดะคละอะฮลุลญันนะติลญันนะห์เมื่อ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตัดสิน ทรงทำการตัดสินเสร็จสิ้นจากการตัดสินมัคลุกทั้งหมดแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ชาวสวรรค์เข้าสู่สวรรค์ของพระองค์ ตรงนี้ต้องตั้งใจฟังกันให้ดีนะครับ